สวัสดีลูกค้าลา Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินนะคะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่ค่ะ คันนี้เป็น Harley Davidson Low Rider นะคะลูกค้ารถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ สีเดิมโรงงานเลยนะคะ มีชื่อสีว่า Billiard Blue นะคะ Low Rider ค่ะจะมาพร้อมกับหน้าจอ สอง หน้าจอเอกลักษณ์ Low Rider เลยนะคะ เลขไมล์คันนี้ค่ะ หกพัน กับ หกร้อยสามสิบ ไมล์เท่านั้นค่ะ Harley Davidson Low Rider นะคะลูกค้ารถปี สองพันยี่สิบ สเปค เอ็ม แอล วาย ค่ะ เครื่องยนต์นะคะ Milwaukee Eight ค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ด Cubic หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า CC นะคะ ตัวรถสีเดิมโรงงานค่ะ Billiard Blue นะคะ จะเป็นสีฟ้าครามค่ะ ด้านข้างถังน้ำมันก็จะเป็น Harley Davidson แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ สีเดิมแน่นอนนะคะ ของแต่งคันนี้ค่ะ ท่อ สอง ออก หนึ่ง ที บี อาร์ นะคะ กล้อง อาร์ เอส ดี หรือว่า Roland Sand Design ค่ะ คันนี้จูน Screaming Eagle นะคะ ชุดโม่ง Club Style ค่ะลูกค้า Crash Bar ตัวรถเป็นของ HD เบาะตอนเดียวยาว Club Style นะคะ ตุ๊กตา Big L ค่ะ บวกกับแฮนด์สูงรวมกัน สิบสาม นิ้วนะคะสำหรับ Low Rider นี่ค่ะ ก็จะเป็นเครื่องโครมค่ะ หล่อมากๆเลยนะคะ ลูกค้าหลายๆท่านก็คือตามหาเครื่องโครมกันนะคะ คันนี้เลยค่ะลูกค้า มีเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยสีสวยด้วยนะคะ สีหายากนะคะ สีนี้นะคะ ใส่หัวเทียนสีแดง Screaming Eagle ค่ะ ข้อดีของเครื่องโครมก็คือมันจะดูอมตะแล้วก็ดูรถใหม่นะคะลูกค้า สวยกริบทุกจุดค่ะ เลขไมล์ก็น้อยด้วยนะคะ ราคาค่าตัวตารางการดาวน์การผ่อนค่ะ เดี๋ยวแอดมินเจนมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดิมค่ะ ลูกค้าที่สนใจโทรหรือทักไลน์มาได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ